ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์วันนี้ จะตอบปัญหาแฟนรายการ สืบเนื่องจากแฟนรายการถามมาเรื่องมะม่วง บอกว่า มะม่วงเนี่ย เวลาที่เราปอกเปลือกเข้าไปแล้ว นะครับ ปรากฏว่า พบ เป็นเสี้ยนดำๆอยู่ในผล นะครับ ถามว่ากินได้ไหม นะและมันเกิดจากอะไร พี่น้องครับ โรคนี้ เจอกัน บางทีนะดูผิวนอกนะไม่มีอะไรนะ แต่ข้างในเนี่ยเป็นเสี้ยนดำๆกินได้ครับ ไม่เป็นโทษกับมนุษย์ นะเพราะว่าโรคพืชที่ ส่วนใหญ่ก็จะไม่เป็นโทษกับมนุษย์ยกเว้น เชื้อ Aspergillus flavus ที่สร้างสารอะฟลาท็อกซิน แต่โรคนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดเฉพาะ ที่ ผลนะ เขาเลยเรียกเต็มๆว่า โรคเส้นใบสีดำนะและเสี้ยนดำในผล Black Leaf Vein Black Thread in Fruit Pulp นะนี่ ทีนี้ถามว่าสาเหตุเกิดจากเชื้ออะไร เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ยังไม่ได้มีการจำแนกแยกแยะ เพราะเวลาเราเห็นใบมะม่วง นะครับบางทีปลายใบโค้งงอเส้นใบ มีสีดำ ลามไปยังเส้นใบฝอย ทำให้เห็นเป็นสีดำเป็นร่างแห นะครับ แล้วก็มักจะพบเป็นโรคกับด้านใดด้านหนึ่ง ทำให้ใบโค้งงอ นะหมายว่าใบมีเส้นกลางใบใช่ไหมมันจะเป็นซีกเดียว นะฮะเวลาเซลล์ตรงนั้นมันเสียใบมันก็จะโค้งก็จะงอ นะครับ ซึ่ง ในที่สุดก็ เน่าเปื่อยเสียหายนะครับบางทีดูแล้วอาการเนี้ยมันก็จะไปใกล้เคียงกับ การที่ถูกเพลี้ยไฟเข้ารบกวนแต่ถ้าเป็นเพลี้ยไฟนั้น มันจะเป็นทั่วทั้งใบ นะครับ ทีนี้ในกรณีที่ มันเกิดที่ใบ บางทีมันก็จะลุกลามเข้าไป ตามก้านช่อดอก และก็จะทะลุทะลวงเข้าไปสู่ผลมะม่วง ระยะพัฒนาขนาดต่างๆกัน พอเราปอกเปลือกผลมะม่วง ก็จะปรากฏว่าท่อน้ำท่ออาหารจะเป็นเส้นสีดำ ภายใต้เปลือก แล้วก็ฝังอยู่ในเนื้อมะม่วง ทำให้มองเห็นเป็นเสี้ยนสีดำ ผลมะม่วงดิบ ที่เป็นโรคถ้าปอกเปลือกทิ้งไว้ จะเห็นว่ามีเมือกเยิ้มๆ ของเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ไหลเยิ้มออกมา ทั่วผิวผลเลย แต่ถ้าเป็นผลมะม่วงสุก สีเหลือง จะมีผิวเป็นลายเส้นสีดำๆนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดของโรคนี้ก็คือเชื้อแบคทีเรียจะเข้าทาง ใบทางแผลหรือทางช่องเปิดธรรมชาติ ช่องเปิดธรรมชาติก็หมายถึงว่าสโตมาตาไฮดราโทดเนี่ยนะครับ เพิ่มปริมาณแล้วก็จะขยายเพิ่มในเนื้อเยื่อของพืชและมันก็จะลามเข้าไปที่ท่อ อาหารเข้าสู่ก้านช่อดอกแล้วก็ผลต่อไป การปฏิบัติที่จะไม่ให้เป็นโรคนี้นะครับ ก็คือว่าเราก็จะต้องควบคุมทรงพุ่มเนี่ยให้โปร่ง การระบายอากาศดีความชื้นไม่สูงนะฮะแล้วก็อาจจะต้องฉีดพ่นป้องกันกำจัดด้วยสารพวก copper นะครับอย่างเช่นพวกไตรเบรสบลูเป็นต้นโรคที่พูดถึงเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็ มองข้างนอกเนี่ยบางทีก็จะ ไม่ค่อยเห็น นะหรือจะเห็นบ้างว่าผิวก็อาจจะเป็นคราบดำๆอยู่บ้างอันนี้นะฮะก็ต้อง บอกว่าบางที มันก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการที่เราปฏิบัติมาตั้งแต่อยู่บนต้นเนี่ยนะครับมันยังไม่ดีพอ ทีนี้มีคนถามผมแม่ถามแล้ว ตอบยาก นะเพราะมันเยอะ บอกว่า มะม่วงเนี่ย มีโรคอะไรบ้างครับอาจารย์โอ้โหเยอะเลย ถ้าจะ วินิจฉัยตามนักวิชาการท่านวินิจฉัยไว้เนี่ยนะ เยอะครับ อ้าวโรคใบจุดดำที่เกิดจากแบคทีเรียหรือบางคนเรียกใบจุดเหลี่ยมเห็นใบเป็นจุดๆนะดูแล้วเหมือนโรคแอนแทรคโนสที่ใบ อันนี้ก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Xanthomonas campestris นะครับ โรคเส้นใบดำได้พูดไปแล้ว โรคใบไหม้ เกิดจากเชื้อ Macrophomina mangiferae นี่นะครับ โรคสแคบ นี่ก็จะเห็นลูกเป็นสะเก็ดสะเก็ด นะครับก็เกิดจาก เชื้อราพวก Elsinoa นะ mangiferae นะครับโรคยางไหลกิ่งแห้ง นี่ก็เชื้อ Lasiodiplodia theobromae นะครับ หรือบางคนก็บอกว่า Botryodiplodia นี่นะครับ ยางไหลกิ่งแห้ง โรคเปลือกแตกยางไหลอันนี้ก็จะเป็นพวกไวรัสหรือไวรอยด์แล้ว นะโรคโคนเน่า เนี่ยมันจะเป็นกับ ต้นกล้าของ มะม่วง อันนี้ก็จะเกิดจากพวกเชื้อ Sclerotium rolfsii นะโรคแอนแทรคโนสอันนี้ก็ที่เราพูดกันไปว่ามันทำให้มะม่วงออกช่อดอกก็เน่าเพาะเมล็ดมะม่วงลำต้นก็เน่าดำไปหมดนี่ Colletotrichum gloeosporioides นะครับ นี่โรคแอนแทรคโนสเป็นโรคที่ทำความเสียหายเยอะ โรคราแป้ง นะครับ เนี่ยก็จะเห็นใบเป็นผงแป้งสีขาวๆเกาะเต็มไปหมดที่ช่อดอกเป็นแล้วก็ไม่ติดลูก นะครับโรคช่อดอกเป็นพุ่ม อันนี้ก็มีเชื้อ ฟิวซาเรียม นะครับสร้างปัญหา นะครับรายละเอียดเราค่อยคุยวันหลัง วันนี้ท่านถามมาว่ามีโรคอะไรบ้างก็ไล่ให้ฟัง โรคใบจุดเหลี่ยมที่เกิดจากเชื้อรา ซูโดเซอร์โคสปอรา คือเราเองเราเป็นนักเกษตรกรเราก็จะเห็นเป็นจุดเหลี่ยมเหมือนกันแต่ถ้านักวิชาการเขาเห็นเป็นจุดเป็นเหลี่ยมเขาจะเห็นไม่เหมือนกันหรอก ที่เขารู้ว่าเชื้ออะไรเพราะเขาไปแยกเชื้อเลี้ยงเชื้อดู โรครากำมะหยี่ นะ เซปโตแบซิเดียม นี่อันนี้ก็มักจะเจอตามง่ามกิ่ง นะครับจะเห็นเป็นลาฟูสีขาวๆเหมือนกำมะหยี่เลยนะครับ โรคใบจุดสีเทา เชื้อ ก็ เพสทาโลทิออปซิส นะครับ นี่ก็ใบจุดสีเทา โรคใบจุดนูน นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับโรคนี้แต่ว่าเป็นจุดแล้วเอามือไปจับดูเนี่ยมันจะเป็นนูนๆเหมือนคนมีไฝนะครับก็เชื้อ ก็เป็นเชื้อที่ สร้างความเสียหายขึ้นเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ โรคใบจุดสลายอันนี้ก็จะเจอบ่อย กรณีสวนมะม่วงที่ เรา ปลูกแล้วมาอับทึบความชื้นสูงก็จะเป็นจุดเหมือนจุดกำมะหยี่เล็กๆกลมๆนะเป็นแล้วก็ใบร่วงโทรม นี่ที่บ้วนว่ามาเคยเจอนะครับ โรคราปื้นดำ นะอันนี้มักจะเกิดกับผลของมะม่วง เนี่ยครับแล้วก็โรคหลังจากที่เราเก็บมาแล้ว ก็ยังมีเชื้อรา มากมายอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นแอนแทรคโนสคอเลกโตติกุม นะ stem end rot Lasiodiplodia Aspergillus niger นะ Dothiorella Phomopsis เนี่ยท่านก็ต้องดูว่าที่ผิวของมะม่วงเนี่ยมันมีอาการที่ สีสันก็จะแตกต่างกันไป นะครับการเน่าเสียก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากสภาพการผิดปกติทางสรีรวิทยาอีกตั้งหลายอย่างก็เอาไว้เราค่อยคุยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร